สวัสดีครับ AwakenFirsto ครับ วันนี้เราจะมาสรุปข่าวให้คนไทยและเตรียมคนไทยให้พร้อมสำหรับเดือนหน้านี้ เพราะว่าจะมีอีเวนต์ออกมาเยอะมากครับ แต่ถ้าส่วนคนไหนเพิ่งเข้ามาดูครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ อย่าลืม subscribe เผื่อครั้งต่อไปเราจะมีวิดีโอให้คนไทยกันต่อนะครับ ส่วนมากคอนเทนต์ของผมจะเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่า ผมเซ็นสัญญากับบริษัท State of Survival นี้ เพื่อทำคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ย ปกติแล้วคนที่อยู่ใน Discord ของผมเองจะติดต่อเข้ามาได้ เราคุยกันได้เอง เดี๋ยวผม เอาลิงก์มาให้นะฮะสำหรับ Discord มีคนน่ารักน่ารักเยอะครับมี King Cat ถ้าใครยังไม่รู้จักฮะ เป็นคนไทยที่ผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงที่สุดในกลุ่มคนไทยแล้วครับของ 198 นะฮะ แล้วก็มี JB ครับ JB น่ารักมาก แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่อยู่ใน Discord นี่น่ารักมากทุกคนเลยฮะ ส่วน งั้นเรามาคุยกันต่อกันนะฮะ ก็คือ อย่างแรกเลย คำถามที่ทุกคนมีตอนนี้คือ อีเวนต์ใหม่เนี่ยมีโก้เนี่ย ยังไงพี่คือยังไงมาทำยังไงถึงจะได้สกอร์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ อันนี้เราจะมา ใน stage 561 ซึ่งผมเองต้องมา สร้าง account ขึ้นมาแล้วก็มาเล่นใน stage นี้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีของเลย มัน <laughs> ลำบากนิดหน่อยฮะ ก็ อันนี้นะฮะ พอเราเริ่มต้นปุ๊บเนี่ย ก็จะมา นี่มีตึกใหม่เข้ามาให้เราเล่นครับ งั้นเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะ โอเค พอเข้ามาอย่างแรกเลยเนี่ย อย่างแรกที่เราอยากรู้เลยคือเรามา Migo Calendar สีเทาเนี่ยไอ้สีน้ำตาล ก็คือทุกๆวันเนี่ย ก็จะมีอีเวนต์ให้เราทำ ซึ่ง คือทุกวันวันตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เนี่ย เราจะทำ Intel เราก็จะได้ เราก็จะได้ part เอามาสร้าง เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่า part ทำอะไร แล้วก็มี Throwdown ทั้งอาทิตย์ แล้วก็อันต่อไปก็คือ Daily Exploration เนี่ยไอต่อสองอันนี้เนี่ยผมมีอีเวนต์แต่เป็นภาษาอังกฤษแต่คือง่ายง่ายครับ ส่วนวันนี้คือวันเสาร์เนี่ย ก็คือมีลงอ่าง ซึ่งจริงแล้วผมแข็งแรงไม่พอที่จะเข้าลงอ่างอยู่ดีก็คือเรามี Supply Hunting Day ซึ่งก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่ผมมีไว้ให้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามา Supply Hunting Day กันใช่ไหมฮะ นี่ มันจะเป็นหน้าอย่างนี้คือวันอาทิตย์กับวันอังคารเนี่ยจะเป็นเราหาตัวนี้ได้ แต่คือพอวันเสาร์เนี่ย ก็จะมี crate ธรรมดาเนี่ยก็จะมีเยอะ แล้วส่วนสีม่วงเนี่ยก็จะมีแบบประมาณ 40 อันนะฮะ เปิดทุก 4 ชั่วโมงจะเป็นแบบโซนให้เราส่งหมาไปจะไปหาของนะครับ แล้วส่วนกุญแจที่อยู่ตรงข้างบน อ๋อ นี่ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวเราเคลื่อนให้นะแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ฮะเคลื่อนไม่ได้เหรอเนี่ย กุญแจที่อยู่ข้างบนนี้ กุญแจที่อยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ย คือมันจะ generate เอง คือมันจะกลับมาเองนะฮะ ภายในหนึ่งทุก1ชั่วโมงจะกลับมาหนึ่งอัน โอเคนะฮะ เราก็skip ตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าเราอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำใช่ไหมฮะอันที่สองที่เราจะรู้ที่เราอยากจะรู้เนี่ย ก็คือ Intel อะไร Throwdown Supply Hunting Day อะไรพวกนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย คือเป็นแต่ละอีเวนท์ที่เราควรจะทำแต่คือสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ย อันนี้คือจุดสำคัญของสายฟรีนะฮะ สายเปย์ก็คิดว่าน่าจะผ่านผ่านผ่านกันอยู่แล้ว คือทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะมี วันนี้อาทิตย์นี้คือ3 22ถึง3 28ใช่ไหมฮะ ก็คือต้อง obtain 23,000ซึ่งจริงแล้วเนี่ย เรามาดู Migo Info เนี่ย ถ้าเราทำเสร็จเนี่ย เราจะได้ Migo Glory 5 ฉะนั้นเนี่ยทุกอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีmission ให้เราทำภายใน 1 อาทิตย์นะฮะ7วัน ก็คือถ้าสายฟรีขยัน ขยันเล่นเนี่ย ผมการันตีเลยฮะ ภายใน 3 เดือนได้ของแน่นอน ได้ของ permanent ฮะก็คือโอเค ทุกอาทิตย์เราก็จะได้ 5 ถูกไหมฮะ แต่คราวนี้เนี่ย คนเขาก็อยากจะรู้กันว่าแบบ เฮ้ย E5 เนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราก็มานั่งดูใน shop กันต่อไป อันต่อไปที่เราต้องดูนะฮะ Migo Info ตัวนี้ ทุกครั้งที่เราทำ Intel State Warfare เนี่ย แต่ละอันเนี่ย เราก็จะได้ของขึ้นมา ถูกไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมา อันนี้ Supply Hunting Day อ่ะ นี่คือ เนี่ย มันก็จะได้พวกตะปูได้ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ฮะ แล้วก็ ไอ้สว่าน แล้วก็อันนี้คือลงสงครามน้ำจริง ๆ แล้วเนี่ย ลงสงครามน้ำเนี่ยได้24,000ถ้า พูดง่ายฮะ เล่นได้แค่180,000เนี่ย ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือปกติผมตีไอ้ Res Valley เนี่ย ผมได้ประมาณล้านหนึ่ง ฉะนั้นสำหรับสายฟรีเนี่ย คือมีสิทธิ์ที่จะได้ maximum reward ก็คือ180,000ฮะ นี่เราทำ Intel ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ของมาใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะได้ของมา คราวนี้ไอตัวที่เห็นบวกบวก45บวก5เนี่ยมันคืออะไร ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ โอเค ต่อไป เอางี้ดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าจะเอาไอ้ Migo Glory เนี่ย เพิ่มเนี่ย เราไปดูที่ Glory Ranking ครับ ก็คือส่วนตัวเนี่ย อันนี้คือแข่งกันทั้งหมด6รัฐนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็คือ ที่หนึ่งแต่เนี่ยที่หนึ่งเนี่ยมันต้องครองที่หนึ่งเนี่ย30วัน มันไม่ใช่แค่อาทิตย์เดียว หรือว่าเป็นต่อวัน นี่คือ 30 วันเนี่ยต้องคือที่หนึ่งมันคือ เราต้องเก็บ Migo Info ทุกวันเพื่อที่จะได้ ถ้าพลาดแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ย สายฟรีนี่ chance ที่จะอยู่ติด top ไอ้ top 200เนี่ย นี่คือ top ทั้งหมด 200 คนเนี่ย ก็จะได้ Migo Glory ที่1เนี่ยได้110นี่ชัวร์อันนี้ชิลมาก ส่วนคราวนี้เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นมอสำหรับสายเปนะฮะ แต่ถ้าสายฟรีเนี่ยเรามาเน้น อยู่ในอะไหล่ครับ นี่พูดง่ายๆ คือที่ 1 ได้ 40 หลังจากทั้งหมด มีทั้งหมด 6 รัฐเนี่ย ผมตีไปเลยว่าทุกรัฐเนี่ยก็คือมีประมาณ 3 กิลที่ใหญ่ ก็คือ 3 68 ก็คือถ้าอยู่ใน top 3 ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะมี chance ที่จะได้เป็น อยู่ใน top 20 นะฮะ เราจุดตัวเนี้ยของเราเองเราต้อง aim ไว้ประมาณ top 20 เพราะว่าที่ 20 เนี่ยเรายังได้ถึง 15 ใช่ไหมฮะ 15 เนี่ยนี่ได้รายเดือน ก็คือเรา เฮ้ยนี่มัน ก็คือ เราเล่นยังไงมันต้องมีสิทธิ์แน่นอนฮะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ใน rank เนี่ย แต่นี่คือ rank ของอะไหล่เนี่ยมีอยู่แค่50นะฮะ โอเค โอเค อันต่อไปครับ อันต่อไป โอเค เรามาดู part กันฮะ part ที่เราได้ตามวันเนี่ย คือเรามาตรงนี้เลย มาดู นี่ ก็คืออันนี้เป็นห้องแลบครับ คือห้องแต่ละห้องเนี่ย ก็คือชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ย มันก็จะเพิ่ม อันนี้เราอัปเกรดได้นะฮะ ก็คือเรามาอัปเกรดกัน เป็นเลเวล5 Migo Info Obtain จากเวลาไป hunting เนี่ย ได้เพิ่มจาก 4% กลายเป็น 5% นะฮะ เราก็อัปเกรดเป็นเลเวล5ต่อไปเราก็จะต้องการน็อตประมาณเท่านี้ ถูกไหมฮะ ส่วน ตึกที่เราได้เนี่ย พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะอัปเกรดออกมา มันก็ดูสวยขึ้นมา ส่วนที่เราสำคัญคือเรามาดู เอฟเฟก คือทุกครั้งที่เราอัปเกรดอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาแต่ละเอฟเฟกไม่เท่ากัน เห็นไหมฮะ ก็คือเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ย แทนที่คนที่ขยันเนี่ย ก็คือ ทำ Intel อยู่ทุกวันเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้ของ โอเคนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ของ โอเค งั้นเรามาดูอันต่อไปครับ คราวนี้เรามาลองดูกันว่าสายฟรีเนี่ยจะได้ไหม ลองดูนะ อันนี้Migo Info ธรรมดาก็คือเอามาซื้อของพวกนี้ ซึ่งปกติครับ คือถ้าเล่นทุกวันเนี่ย รับรองซื้อได้เกือบหมด ส่วนอันที่ซื้อไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย คือตัวนี้ที่ทุกคนถามถามทุกอย่างเลยว่าทำยังไงจะได้ยังไง คือ ทุกอาทิตย์ที่ทำได้เนี่ย เราจะได้ Migo Glory ถูกไหม ทีละ5ฉะนั้นเดือนหนึ่งอ่ะ4อาทิตย์เราได้ประมาณ 20 ก็ยังซื้อ frame ไม่ได้แต่ frame ดูจริงๆฮะ permanent คือถ้าเล่นทั้งหมดเนี่ย 12 อาทิตย์เนี่ยได้ 60 แต้มแน่นอน คือเราอาจจะได้ทั้งตัวนี้ กับตัวนี้คือเป็น 50 แล้วก็อีก 10 เนี่ยก็อาจจะซื้อ อะไรเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่คือเรายังได้จากอะไรอีก ใช่ไหม คือเรามาได้จากกิลของเราอีก 15 ก็คือบวกกันไปเนี่ยก็คือเป็น 75 แล้วฮะ แต่คือถ้าเกิดเราขยันขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย ขยันขึ้นมาหน่อยหนึ่งอีก 25 เนี่ยอยู่ใน top 20 ภายใน 3 เดือนเนี่ย จะได้ไหม อีกมันมีสิทธิ์ได้แน่นอนครับ อันเนี้ย คืออันนี้เรามาสรุป Migo Glory Store ให้นะฮะ เพราะว่าคือทุกคนอยากรู้ว่า เฮ้ย แล้วเล่นจะดองของไว้เนี่ย ดองไว้ทำไมเนี่ย คือมันมีเล่นทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้ากด Subscribe ผมอัปเดตตัวนี้ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เพราะว่า ต้องการเตรียมพร้อมให้สำหรับสายฟรีทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียว ที่จะได้ของแน่นอนนะ ก็คือ โอเค ตัวนี้เราก็มาเคลียร์กันได้ของมาครบแล้วฮะ นี่1 Migo 2 2เลยเนี่ย นี่คืออย่างแรกนี่นานมาก <laughs> อันที่2ครับ2นี่คือเรามาคุยกันว่า โอเค ไหนดูซิ โอ้นี่ยังไม่มาเนาะ อันนี้ <laughs> รัฐนี้มันยังใหม่อยู่นะฮะ561แต่งั้นเดี๋ยวเราสวิตช์กลับไปตรงนี้ดีกว่า โอเคเรากลับมาครับก่อนอื่นเรามาดูนี่กันดีกว่า อันนี้ฮะแนะนำเลยว่าป้าเทพมาก <coughs> skill แต่ละอันนี่คือโหดสุดๆฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดู skill นี้ ไม่ได้ยิงอย่างเดียวครับไม่ได้ยิงอย่างเดียว <laughs> มีไฟฟ้าออกมาด้วย เอางั้นอ่ะคือพูดง่ายๆHero Series เดี๋ยวผมทำออกมาแล้ว2อันเป็นสำหรับคน ลูกของหลานของบรูซลีนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่ง ก็คือป้าแต่ส่วนตัวผู้ชายเนี่ยผมคิดว่า ก็ยังไงก็ต้องได้อยู่ดีแต่คือเป็นตัวที่ skill ดูแล้วไม่ อ่อนที่สุดในกลุ่ม3ตัวนี้ฉะนั้น2ตัวที่สำคัญเนี่ยคือผมแนะนำ2ตัวนี้แน่นอน การันตีไปด้วยกันครับ อันต่อไป ต้องสรุปเดือนต่อไปใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดือนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูซิว่า โอ้ผมหาตัวนั้นหาไม่เจอเลยเนี่ย โอเค ข้ามไปก่อนฮะอันต่อไปก็คือมี Walking Dead เป็น crossover นะฮะ crossover ก็คือ เป็น เอาตัว ของ State of Survival เนี่ย ไปโผล่ใน The Walking Dead แล้วก็ตัวของ Walking Dead เนี่ยมาโผล่ในเกมของเรา ฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเดือนวันที่1 April เมษามั้ยใช่ไหม ก็คือตัวนี้นะฮะก็จะเป็น crossover แล้วก็ประมาณวันที่ 15 ถึงเริ่ม แต่คือวันที่ 1 เนี่ยมันจะมาเป็นธีม อันนี้คือทางเกมเองทางบริษัทเกมเองค่อนข้างปิดตัวนี้ไว้เยอะมาก ไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันจะมีอะไรมาก แล้วก็ Hero Wacko ตอนนี้ออกแค่ stage 1ถึง20 นะครับ ถ้าอยากได้มาก อยากรู้เนี่ย ก็ต้องรอติดตาม เพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่าถ้ามา ใช้ตัว Wacko เนี่ย แล้วมาใช้ผสมกับ Jess เนี่ย จะค่อนข้างเทพมาก จะเทพสุดๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคนที่เป็น คนที่นำเนี่ยฮะ คนที่นำใน แบบไป ตีเมืองหลวงอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าตีบังเกอร์อะไรเงี้ย ถ้ามีควรจะมี 2 ตัวนี้มาคู่กันเลยครับ แล้วก็ครอบครัวของแว็กโก้คงตามมาอีกเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันออกมาแค่ตัวเดียว เดี๋ยวอีก 2 ตัวมันคงตามมา ถ้ายังไงก็ถ้ามีคำถามอะไร ก็ leave comment ไว้เลยนะฮะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน แต่ถ้าอยากจะมาจอย Discord ก็ ยินดีครับ ยินดี เข้ามาจอยแล้วก็ มากด เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เดี๋ยวผมโชว์คนไทยดีกว่า เพราะว่า อันนี้มันจะง่าย มันจะ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษหมด แต่มันมีห้องคนไทยไว้สำหรับคุยกับคนไทยนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดลองดู โอเค งั้นเนี่ยครับ มันจะโผล่มาขึ้นมาให้แล้ว นี่นะฮะ เข้ามาอยู่ในห้องนี้ คือเข้ามาแรกเนี่ย คือเราต้องมากดปุ่มสีเขียวก่อน ปุ่มสีเขียวเนี่ยจะทำให้มาเห็น State of Survival นะครับ แล้วก็จะเข้ามาห้อง Thai Talk อันนี้ได้ ฮะ ก็คือ อันนี้ก็เป็น Discord เดี๋ยวผมเอาคอมเมนต์วางไว้ให้นะฮะ เพราะว่า ผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่สำหรับหลาย ๆ คนเคยส่ง message มาหาผมเองทาง Facebook หรือว่าแท็กผมใน Facebook เนี่ย คือ ต่อวันเนี่ยผมมีคนถามเยอะมาก แล้วก็มี message อยู่ตลอด แล้วก็ทำงานอยู่ใน หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเกือบทั้งวัน ซึ่ง มีอะไรต้องทำอยู่เยอะมาก ฉะนั้นบางทีผมอาจจะไม่มีเวลาตอบ ผมอาจจะมีเวลาตอบแบบแป๊บเดียว แต่คือถ้ายังไงเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยรับรองมีคนตอบให้แน่นอนครับ แล้วก็ไม่เหงาแน่นอนมี JB ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันครั้งต่อไป